บัดนี้ลุถึงอภิลักขิตสมัย ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเทศกาลเช่นนี้ของทุกปี สาธุชนทั้งหลาย ล้วนตั้งจิตปรารถนาชีวิตในปีใหม่จะดีกว่าปีเก่า ครั้นทบทวนวันเวลาในรอบปีที่ล่วงผ่านไป เราทั้งหลายย่อมเห็นประจักษ์ชัดว่า สถานการณ์ต่างๆอันก่อให้เกิดความทุกข์ยาก ได้ถาโถมหลั่งไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์ และยังคงดำเนินอยู่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในมงคลดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ทั้งมวล ขอเชิญชวนสาธุชนทุกพื้นที่ ได้ร่วมทำบุญ รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนาร่วมพิธีสวดมนต์ ต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่เพื่อความสงบของจิตใจ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แจ่มใส เป็นมงคลกับชีวิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดใกล้บ้านของท่าน เพื่อความสุขสวัสดีแก่ท่านและครอบครัวตลอดไป ในวาระเถลิงศกนี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์สามัคคี ร่วมเป็นพลังบวรถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงสถิตดำรงเป็นมิ่งขวัญดักชัยอยู่ยั่งยืนนาน กับทั้งอำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย จงพิญโยสโมสรด้วยความสุขเกษมสาร ในมงคลปีใหม่นี้ ขอปรารภปากคติธรรมว่า ปีเก่าไปปีใหม่มาอีกคราหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสตร์กษัตริย์สยาม แม้ไทยมีสิ่งใดชูอาจดูงาม แต่ไร้สามไตรรงค์ไซไทยม้วยมอน ขอชาวไทยใฝ่ส่วนรวมร่วมจุดหมาย เลิกส่วนตนเร่งขวนขวายสุจริตานุสรณ์ ชูไตรรงค์เป็นธงสวัสดิ์พิพัฒนบวร มอบเป็นพรไตรรงค์ไทย จีรัตติการ ขออำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย มีผาสุกวิหารธรรมตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยทั่วกันเทอญ